<coughs> นี่คงจะเป็นหลักฐานได้หรือเปล่าครับว่าผมไปงานเกม PB มาเดี๋ยวให้ดูก่อนเสื้อให้ดูเสื้อก่อนนะ <laughs> แล้วนี่หมวก นี่คือเป็นหลักฐานได้หรือเปล่าครับว่าผมไปงานเกม PB มานะครับผมซึ่ง ก็ไปมาวันที่17วันนี้ก็วันที่18เนาะอัดคลิปวันที่18ก็ลงวันที่18เลยนะครับผมก็ นะผมก็ไปงานเกมมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเอาออกก่อนนะครับ อ่ะนี่ อันนี้ก็เนาะเป็นหลักฐาน <laughs> เป็นหลักฐานอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ผมก็อัดคลิปไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแหละผมก็อัดคลิปตอนไปงานมาแหละก็ลองเช็คคลิปดูก็คลิปก็พอดูได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้อีกคลิปนึงแล้วกันเนาะเป็นคลิปแบบรีวิวงานเกมก็ น่าจะลงพรุ่งนี้หรือไม่ก็อีกวันหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยในความที่แบบว่ามันล่าช้าเนาะเพราะว่าผมเดินทางอะไรเงี้ยโหเมื่อวานนี่คือแบบ ร้อนมากนะครับผมกลับมาบ้านคือหลับเป็นตายเลยแบบว่าเหมือนตายจริงเลยนะผมโอ้โหแบบ เดินทางเหนื่อยมากนะครับก็ไม่มีอะไรมากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้กันแล้วในเมื่อผมไปงานเกมมา บางคนก็อาจจะต้องถามแน่นอนเฮ้ยพี่ไปงานเกมมาพี่ก็ต้องซื้อบาเลตมาแล้วสิใช่ไหม พี่ต้องซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นมาแล้วสิอย่างเงี้ยใช่ป่ะ <coughs> ผมพูดตรงๆนะบาเลตอ่ะ คือ ผมอาจจะทำให้ใครหลายคนผิดหวัง จริงๆ ผมอาจจะทำให้ใครหลายคนผิดหวังเฮ้ยพี่ไม่ได้ซื้อบาเลตมาอ๋อ ID พี่มันไม่มีบาเลตมันก็ไม่ใช่อะดิ อันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆคืออย่างนี้ผมจะซื้อไหมเอาจริงๆบาเลตถามว่าจะซื้อไหมก็พูดตามตรงว่าเฮ้ยไปงานเกมถึงขนาดนั้นแล้วมี cash แล้วอะไรเงี้ย มีเงิน cash ที่แบบซื้อบาเลตได้ถามว่าผมจะซื้อไหมผมจะซื้อใช่ผมจะซื้อผมขึ้น ไปงานเกมแล้วล่ะผมขึ้นไปประมาณคือผมไปถึงที่นั่นประมาณ8 โมง 9 โมงนะครับผมก็ผมก็ขึ้นบันไดไปนี่แหละคนดูผมก็แบบว่าเฮ้ยขึ้นบันไดไปถึงเกือบจะชั้น5แล้วเห็นมันมีอะไรมันมีเชือกหรือมันมีอะไรกั้นทางบันไดไว้อยู่ก็คิดว่าเฮ้ยเขาปิดอยู่ยังเปิดขึ้นไปไม่ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็ ตอนนั้นเนี่ยช่วงเวลานั้นนะผมก็ลงเดินมาหาข้าวกินเพราะว่าผมตื่นตั้งแต่ตี 3:30มานั่งรถไฟตี 4:30ออกจากลพบุรีมาถึงกรุงเทพสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยประมาณ8 โมง 9 โมงแล้วนะครับผม8 โมงครึ่ง 9 โมงประมาณนี้นะครับผมก็ไปหาข้าวกินใช่ไหมคราวเนี้ยผมก็ไม่รู้ไงว่ามันมีคนขึ้นไปรอได้อะไรเงี้ยผมก็เลยเอาเป็นว่าผมต่อคิวอ่ะไม่ทันอ่ะผมไม่ทันอ่ะเสียดายมากเลยอันนี้ผมไม่ทันจริงๆนะครับก็คือไม่ทันต่อคิวซื้อบาเลตคือบาเลตแม่งหมดก่อนนะครับบาเลตแม่งหมดก่อนคือบาเลตมันหมดช่วงเช้าใช่ไหมแต่ว่าทีมงานเขาบอกว่าเดี๋ยวบาเลตเนี่ยมาเติมประมาณช่วงบ่าย 3เนาะซึ่งผมก็เสียดายมากเพราะว่าผมเนี่ยคือต้องรีบไปรีบกลับนะครับผมก็ผมออกจาก ที่สามย่านมิตรทาวน์ก็บ่าย 2นะครับผมขึ้นรถเดินทางโอ้โหก็ กว่าจะถึงบ้านอ่ะประมาณทุ่มครึ่งเกือบ2 ทุ่มอ่ะโอ้โหเหนื่อยเลย <laughs> ผมไม่สามารถอยู่ได้จริงๆแล้วผมก็มีธุระของผมด้วยผมต้องรีบกลับมานั่นเองนะครับผม ถามว่าผมได้อะไรมาบ้างล่ะถ้าเอาจริงๆนะ ผมไปมาผมได้อะไรมาบ้าง ผมซื้ออะไรมาบ้างพูดตามตรงนะอันดับแรกเลยผมซื้อของที่ผมอยากได้นะ AK Bomb ครับถาวรนะครับท่านผู้ชมนี่ AK Bomb ถาวรเนี่ย จังหวะนี้แหละใครมาเกรียนกูก็ จัดได้หมดแล้วนะครับไม่ต้องมาซื้อแบบเป็นวันแล้ว และผมได้อะไรมาอีก M200 ถาวรครับท่านผู้ชมครับซึ่ง M200 ตัวถาวรผมมีอยู่แล้วสีเขียวผมเคยพูดแล้วเนาะใครที่ดูมาตั้งนานน่าจะรู้ว่าผมอ่ะไม่ชอบ M200 สีเขียวถาวรสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับ M200 ตัวดั้งเดิมผมชอบตัว M200 ตัวดั้งเดิมผมรู้สึกว่ามันคือมันมีความเท่มันมีความแบบ มันมีความขลังอยู่ในตัวมันอ่ะแล้วก็จริงๆเนี่ยผมซื้อซองควงถาวรมาด้วยนะครับผมมันมีซองควงถาวรด้วย นะครับแต่ว่าน่าจะซื้อแหละแต่ว่าของมันต้องรอเข้าอีกประมาณ7วันนะครับผมอันนี้ก็น่าเสียดายมากแต่คนดูไม่ต้องห่วงนะว่าเฮ้ยพี่อย่างนี้พี่ก็ไม่มีคลิปทำ Barrett อะเดี๋ยวแบบไม่มีคลิปรีวิว Barrett ไม่มี คลิปที่จะ ทำปืน Barrett ให้ท่านผู้ชมดูไม่ต้องห่วง คลิปหน้ามาแน่นอนติดตามไปเลยต่อจากคลิปนี้แหละมาแน่นอนนะครับผม <laughs> ผมมี ID ที่จะรีวิว Barrett ตัวใหม่แล้วนะครับแล้วก็นี่นะครับท่านผู้ชมผมได้โค้ดมาด้วยนะครับโค้ดจากที่งานนะครับผมซึ่งผมก็ นี่ครับ Name Card PBIC 2023 3,650 วันวิกี่ปีคนดูคำนวณที นะครับพอดี ไม่เก่งเรื่องนี้จริงๆไม่เก่งเรื่องเลขนะครับคำนวณทีนะครับผมโอ้โห name card 3,650 วันนะครับผม จุกๆเลยทีเดียว มาเดี๋ยวคลิปนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมันอาจจะไม่มีอะไรพิเศษสักเท่าไหร่ นะครับแต่คลิปหน้าเดี๋ยวรอดู Barrett ได้เลยมาแน่นอนครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวมาแน่นอนจ้า Barrett เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลย โอเคมาเดี๋ยวผมจะ เล่ารายละเอียด เล็กๆน้อยๆนะครับประสบการณ์ที่ไปงานเกมมาแล้วก็เล่นไปด้วยละกันเนาะมา หยุดเดี๋ยวนี้เจ้า baby ทั้งหลายโอ้โห AK Bomb ถาวรอยู่ในมือกูว่ะ AK Bomb ถาวรอยู่ในมือกูว่ะโอ้โหกูรู้สึกแบบ เชี่ย มันมีได้ยังไงแบบมันเป็นไปได้ยังไงผมไม่คิดเลยนะว่าชีวิตนี้ผมจะมี AK Bomb ถาวร เพราะว่าตั้งแต่งานเกมเนาะไม่ได้ PB ไม่ได้เอาอะไรแบบนี้มาขายอ่ะมันก็แบบ ก็ไม่คิดไม่ฝันจริงๆอุ้ยตกใจโอเคมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยก็คือ ถามว่างานเกมเป็นยังไงเนาะถ้าเทียบกับที่ผ่านมาอันนี้ผมพูดไปก่อนเลยว่าผมเป็น เด็กที่เล่น PB คนหนึ่งนะครับเล่นมานานมากตั้งแต่ช่วงค่าย AC2 ย้ายมาค่ายกาลิน่าประมาณนั้น ก็คือถามว่ามันดีกว่า งานผ่านๆมาไหมที่แบบดูจากในคลิปคือ ก็ดีนะคนดูมันก็ดีนะมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าช่วงงานกาลีน่าเนาะก็ต้องพูดตามตรงว่างานค่ายกาลีน่ามันจัดใหญ่จริงแต่ว่าผมคิดว่าที่ทีมงาน ค่ายปัจจุบันเนาะเซเปโตทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วอันนี้จริงๆนะ เดี๋ยวต้องไปดูคลิปที่ผมรีวิวนะครับ หรือใครอาจจะเห็นจากเพจ PB เขาถ่ายรูปลงหรือจาก เนาะจากใครต่อใครหลายๆคนที่ลงในโซเชียลนะในเฟซอะไรประมาณนี้นะครับผม Headshot เนี่ย you know แน่นอน ไปงานเกมผมลืมทำท่า Headshot เนี่ย you know เลย ก็ถามว่าการซื้อโค้ดการซื้อปืนพิเศษเนี่ยอย่างไอ้ปืนถาวรที่ผมถืออยู่ไหน AK Bomb เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ผมก็เนาะจริงๆก็เฮ้ย ก็ไม่ได้กะซื้อหรอกแต่ในเมื่อบาเลตมันหมด กูเอาไอ้นี่มาเลยละกัน นะครับ ก็บาเลตเนี่ยหมดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคนดูคือคนต่อคิวเยอะมากนะครับ คือคนต่อคิวเยอะมาก ก็แบบว่าผมไป ไอ้นี่เนาะผมไปซื้อ ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันขึ้นลิฟต์ขึ้นไปรอได้เลยไม่ต้องรอให้ ชั้นบนเปิดตามเวลาเนาะข้างบนเนี่ยมันเปิดประมาณ 10 โมงใช่ไหม แต่น่าเสียดายตรงที่ เฮ้ยมันขึ้นลิฟต์ได้นะถึงแม้ว่าบันไดมันจะปิดเนี่ยมันก็ขึ้นลิฟต์ไปรอข้างบนได้ นั่นแหละจบเลยอันนี้จบจริง จบมากนะครับ นะเห็นไหมทีมไทยอีกหนึ่งทีม นะครับเริ่มมาทะ มาเชียร์ที่ YouTube Thailand ได้นะครับโอ้โหเนี่ยตอนนี้ก็คือจัดงาน3 วันนะเนาะ คือเขาก็มีทีมงานแบบว่าคอยดูแลเรื่องการจัดแถวอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าดีอ่ะคนดูไม่ได้แย่เลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากไปได้เหลืออีก1 วัน เนาะ เหลืออีก1 วัน Headshot เนี่ย you know ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย โอเคมา M200 ขาวถาวร M200 เขียวถาวรอะไรไม่เอา ไม่สวย ไม่เท่เลยเนี่ยแหละตำนานของกู เนี่ยแหละ ตำนานของกู มาดิมาดิ เนี่ยแหละโอ้โหเหี้ยแม่งโคตรเท่อะ M200 ขาว ผมเรียก M200 ขาวแล้วกัน โคตรขลัง โคตรขลังโคตรเท่ โคตรเท่โคตรขลัง อุ้ย อุ้ยลั่นจัดลั่นจัด โอ้โหเรียบร้อยเนี่ยลั่นเลย เจอขวัญใจอะ <laughs> ขวัญใจเจอขวัญใจ ตะ <laughs> แต่อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะคือไปงานเกมก็เนาะ มีมาถ่ายรูปกับผมด้วยผมดีใจมากอันนี้เดี๋ยวรูปก็เดี๋ยวเอาไว้ลงที่เพจแล้วกันนะครับและจะบังทำพื้น อะไรกันนี่นายอยากได้เหรอเอานี่ไป ฉันใจดีอยู่แล้ว เอาไปสิเอาไปเลยเอ้า เฮ้ยมันเก็บไม่ได้เหรอเอาไปเลยเนี่ยแหละ อะไรคือเก็บปืนผมไปแล้วตายวะเดี๋ยวก่อนปืนกูมันเป็นอะไรนะ <laughs> มันอาถรรพ์อะไร เป็นไงล่ะมันเป็นแผลอุ้ยตกใจ กูนึกว่าระเบิดศัตรู อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยกันนะเรื่องบาเลตที่ไม่ได้นะครับผมว่า นะ ผมว่าผมก็ทำเต็มที่แล้วอะแต่ผมก็ไม่รู้แกว คือมันต่อแถวในคนดูนึกภาพออกมาคือมันต่อแถวกันอะ คือคนที่มารอตั้งนานแล้วอะมันก็ได้คิวที่จะไปซื้อบาเลตก่อนอะประมาณนี้นะครับ แล้วผมที่แบบว่ามาเร็วก็จริงอะแต่ผมไม่รู้ไงไม่รู้ว่าขึ้นไปรอได้ ก็จบเลย
Chain stopper. Double kill. Triple kill.
ไม่ได้ โหเล่น M200 ถาวรนี่นึกสึงเรียบร้อยเป็นไรเหนื่อยจากเมื่อวาน มาวันนี้นี่พูดไม่รู้เรื่องเลย
Protection.
นึกถึงแบบว่า PB สมัยก่อนเลยแบบว่า สมัยก่อนเนาะพวก M200 พวกอะไรพวกปืนโค้ดต่างๆซองควงขาวก็มีขายนะครับ ที่งานเกมอันนี้บอกไว้ก่อน นึกถึงสมัยก่อนเลยมีพวกปืนถาวรมีอะไรพวกนี้มาขายโอ้โห ซึ่งปัจจุบันก็เอามาขายกลับมาขายเหมือนเดิมแล้วล่ะ แต่บาเลตมันไม่ใช่ตัวถาวรเนี่ยแหละประเด็น <laughs> Headshot เลย you know ใช่ปะ เหมือนคลิปนี้มาบ่นเฉยๆอ่ะคนดูนะอย่าใส่ใจอะไรมากมาย ขอสักตัวได้ป่ะ
Chain killer.
เออนั่นแหละ
Blue team win.
มาครับท่านผู้ชม AK Bomb Head Hunter มา แล้วตาท้ายของเราแล้ว
Headshot. Chain headshot.
โอเคตัวฟรีไม่จำเป็นต้องยิงบอม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยิงทำไม นี่เนี่ยเฮ้ยไม่ตาย
Chain headshot. Chain headshot.
อ้าว หน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งทีมดี
Protection.
ทีมดีมากใช้ครีมอะไรโอ้โห มากันเป็นชุดเลยกู นี่ มา เดี๋ยวดูนี่ AK Bomb จากการเกมรับไปโอ้ไม่ตาย เอาปรับ damage ลงปะเนี่ย <laughs> หรือมันยิงโดนแบบไม่จังๆนะครับ แบบว่าปรับ damage ลงแบบว่าไม่ให้ไอ้ปืน bomb เนี่ยมันเกรียนเกินไปในห้อง Headhunter อะไรอย่างเงี้ยป่ะ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งเอาซองยิงกูละ เอานี่ไปมาดิ โอ้ย จากไหนอีก มานี้เนี่ยมาเอา AK มาเอา AK bomb จากงานเกมนี่อุ้ยไม่ตายเนี่ยเขาปรับ damage ในห้อง Headhunter หรือเปล่าวะหรือว่าตัวเมื่อกี้เขามันอึดเกินไปหรือยังไงวะเมื่อกี้โดนเต็มๆเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องลองอีกรอบอ่ะต้องลองอีกรอบ โอเคกูแตกนะครับโดน มีดเหลาไปแล้วที่หัวนะครับโอเค มา ลองมันต้องลองเว้ย อ่ะลองตัวนี้แหละอ่ะ โอ้เนี่ยใช่ปะ หรือมันก็ยังไม่โดนแบบจังจริงๆจังๆโอเคแตกไปแล้วนะครับ อันนี้อ่ะลองเนี่ย แตกอีกแล้ว มันเหลือเกินเพื่อเราเนี่ยตายครับผมตายสงสัยบางตัวก็อึดเกินนะครับ AK บอมยิงไม่เข้าอย่างนี้ <laughs> หรือยังไงอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ โอ้เนี่ยไม่ตายเลยโดนเต็มๆเลยเนี่ย ไม่เต็มๆไม่ตายนะครับท่านผู้ชม มาดิขอเต็มๆเนี่ยตายอันนี้ตายหนึ่งนัดเลย นะครับ อยู่ไหนอีก ขออีกที ยังไง
Chain headshot.
Chain headshot ไป Headshot อะ you know อะ โอเค ผมไปเจอพิธีการอยู่ข้างผมเลย <laughs> ได้ทักไหม ทักได้นะ เผื่อแบบว่าไม่ได้เจอผมที่งานเกมเนาะเจอที่อื่นเดินเข้ามาทักได้เลยพูดจริงเดินมาทักได้นะครับแต่อย่าเดินเข้ามากระทืบผมนะครับผมขอแค่นี้แหละจริงๆนะครับขออย่างเดียวอย่ากระทืบผมนะเว้ย โอเค มาขอตั้งหัวดิ ไม่ได้ทักครับ <laughs> มาเอาปืนที่ฐาน <laughs> อยู่ไหนกลับมาก่อนกลับมาก่อน เดี๋ยวแหละนะเดี๋ยวไม่เอาอย่า นายทิ้งปืนก่อนนายทิ้งปืนก่อนเดี๋ยวหลังนาย นั่นแหละมาอ่ะ <laughs> ไม่ได้เอาปืนเอาไปเล่นเลย เกมไม่จบก่อน <laughs> เกมไม่จบก่อนโอ้ได้ปืนไปเล่นดีๆซะหน่อย อ่ะก็คลิปนี้นะครับผมก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เรียกได้ว่าผมมาอวดปืนที่ผมซื้อมาก็ว่าได้นะครับผมแต่คลิปหน้านะผมก็มี ID ที่จะรีวิว Barrett ตัวใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมแต่ผมไม่มี Barrett สีดำนะ Barrett สีดำมันต้องสุ่มจาก ถุง Lucky Bank ปะถ้าจะไม่ผิดอันนี้ยังไม่มีนะครับผมอันนี้ยังไม่มีแต่ใครมีอยากให้ผมรีวิวก็ทักมาได้นะครับผมโอเคผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกัน
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm